มีข่าวว่าจะมีฤกษ์ดีในปีหน้าเดือนพฤษภาคม
เร็วๆนี้
แล้วแต่ว่านักข่าวรู้เร็วกว่าคุณพ่อแม่ไทยก็
จริงหรือเปล่าคะ
จริงครับจริง
อ่า
คือตอนแรกที่ อ่าคือไปไปต่างประเทศมาแล้วพอกลับมากลายเป็นว่าข่าว ออกมาว่ามั่นมั่นไปแล้วใครก็กลัวตอนแรกเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวผู้ใหญ่หรือว่าใครจะเข้าใจผิดคือจริงๆแล้วยังยังไม่ได้มั่นยังไม่ได้มียังไม่ได้จัดพิธีมั่น
ได้วันหรือยังคะ
ได้วัน
วันก็คุณแม่คุณแม่กำลังดูอยู่
แต่ว่าเป็นเดือนพฤษภา
เป็นเดือนพฤษภาครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ได้มีการสวมแหวนเป็นการส่วนตัวไปแล้ว
ยังครับยัง
ยังด้วย
นี่คือจริงๆแล้วเอ่อให้เคลียร์เลยคือเหมือน อารมณ์พาไปตอนนั้น ระหว่างที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็เลย เลยขอเขาแต่งงาน
บรรยากาศเป็นไงบ้างคะ
บรรยากาศ
โรแมนติกมากเลยครับ
ไม่ครับ
เป็นไงบ้าง
ขอเล่าให้ฟังหน่อยไหมครับ
ที่ไหนยังไงเมื่อคะ
คือตอนนั้นอยู่ที่ไปเป็นเป็นวันที่มีโอกาสได้ไปเดินกันสองคน
ที่ไหนคะ
ที่พระราชวังแวร์ซายน์ที่ฝรั่งเศส เราก็พอเดินออกไปตรง ตรงสวนด้านหลังพระราชวังเขาแล้วมัน มันสวยอะบรรยากาศมันสวยแล้วก็ เวลามันใช่หรือว่ามันก็เลยแบบก็เลยดึงเขาไว้ให้หยุดเดินก่อนแล้วก็แล้วก็ขอ
เราพูดว่าไงบอกได้ไหม
โอ้โหจำไม่ได้ขนาดนั้น
แล้ว
คือง่ายๆว่าขอแต่งงานว่างั้น
แต่งงาน
พี่วิกกี้เป็นไงบ้างน้ำตาไหล
เขาก็แต่ว่าเขาตกใจมากกว่าว่าเขาคงไม่ได้ได้ก็ไม่ได้วางแผนที่เขาก็คงไม่ได้รู้ว่าจะทำอะไรอย่างนี้ เขาก็ยังถามอยู่เลยว่าแน่ใจแล้วเหรอ หลังจากหลังจากที่ตอบตกลงแล้วเรียบร้อยนะ
ตอนน้ำตาไหลไหมอ่ะ
คลอคลอคลอ
นานนะคะเหตุการณ์นี้
อะไรนะครับ
เหตุการณ์นี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็
ประมาณ
ประมาณครึ่งครึ่งเดือนที่ผ่านมามั้งครับ ประมาณอ๋อกลางเดือนกลางเดือน
ที่แล้ว
กลางเดือนกันยา
กลางเดือนกันยาคือไปเที่ยวกันสองคน
แล้ว
คือไปกันหลายคนนะไปกับเพื่อนพี่เขาด้วยแล้วก็แฟนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาไปกันหลายคน ก็เลยวันนั้นเป็นวันแรกวันวันเดียวด้วยที่ได้อยู่กันสองคน
แล้วตอนนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ไปสู่ขอเรียบร้อยหรือยังคะ
ยังครับยังอันนี้ก็คือตอนแรกที่กลับมาก็คืออยากจะบอกผู้ใหญ่อยากจะบอกคนใกล้ชิดให้ให้ได้ทราบก่อนให้ได้รับทราบจากปากเราเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ยังไม่มีพิธีหมั้นใช่ไหมคะ
ยังไม่มีพิธีมั่นครับ
จะมีพิธีหมั้นหรือยังไงก่อนแต่งเลย
จะมั่นเมื่อไหร่ครับ เลยหรือว่ามั่นเลย
ก็ กะว่าจะแต่งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปขอเขาเลย
เออมั่นก่อนหรือเออ
อะไรก็ตามตามก็ตามจริงๆแล้วก็คือตามตามประเพณีทุกอย่างครับก็คงจะมีเอ่อคงมีสู่ขอมีการ ทำพิธีมั่นมี มีงานแต่งหรืออะไรที่ที่เป็นเป็นกิจลักษณะเพราะฉะนั้นที่คือกลัวกลัวอย่างเดียวคือกลัวคนที่เรารักที่เรานับถืออะไรเงี้ยเขาจะเข้าใจผิดคิดว่าเราไม่เชิญไม่ได้ทำอะไรไปแล้วแบบคือไม่ได้บอกใครอะไรอย่างนี้มากกว่า
อยากรู้อยากรู้ตอนนั้นว่าทำไมอยู่ถึงอยากขอแต่งงานวันนั้นเลยอะค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้เคยถามพี่ชายหลายครั้งแล้วว่าเอ๊ะมีมีข่าวว่าว่าไปหาเลิกบ้างล่ะไปแบบแอบไปมั่นบ้างแล้วล่ะแต่พี่ชายก็ปฏิเสธมาตลอดเลยอย่างนี้จนมาวันนี้รับว่าอ่าขอแต่งงานจริง
ใช่ เพราะเพราะก่อนก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ทะเลาะไม่ได้มั่นไม่ได้เลิกไม่ได้อะไรกันแต่คราวนี้ของจริงก็อย่างที่บอกว่าโอเคได้ได้ได้พูดคุยกันได้ขอเขาจริงๆแล้วพอกลับมาก็คือพยายามทำให้มันถูกต้องทุกอย่างก็คือไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ไปบอกญาติญาติบอกทาง ทั้งฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายของกี้ด้วย
เรียกว่าพร้อมแล้ว
ชายก็ตอนนี้อายุครบยี่สิบแล้วชายก็ว่าน่าจะ
<laughs>
พูดไปก็กระดากปากตัวเอง
ตอนนี้ถึงไหนแล้วงานแต่งงานเตรียมถึงไหนแล้วคะ
ครับ
ตอนนี้เตรียมถึงไหนแล้ว
งานแต่งเตรียมถึงไหนแล้ว
อ่าตอนนี้ก็จริงๆแล้วก็เริ่มเริ่มคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วล่ะเพราะว่า พฤษภาก็ เหมือนจะนานแต่ว่าพอพอถึงเวลาจริงคงจะเวลาไม่ไม่อาจจะไม่พอด้วยซ้ำก็เลยเริ่มเริ่มที่จะวางแผนว่าจะ จะจัดที่ไหนจะเชิญใครบ้างจะต้องทำขั้นตอนอะไรยังไงบ้างคืออย่างที่บอกคืออยากจะให้มันถูกต้องตามขั้นตอนทุกอย่าง
ที่ตอนนี้เห็นว่าพ่อแม่หาเลิกให้แล้วใช่ไหม
คุณแม่ไปหาให้อยู่ครับคุณแม่ก็คือได้ปรึกษากับอ่าเป็นพระที่ที่คุณแม่นับถืออะไรอย่างเงี้ย
สินสอดเต็มเหนียวไหมคะ
อ่า
อะไรนะครับ
สินสอดเต็มเหนียวไหมคะ
สินสอด
สินสอดเต็มเหนียวหรือเปล่าฉันไม่รู้จะเอาอะไรไปให้เขาแบบอย่าง เขาก็มีหมดแล้วทุกอย่างอะใช่ว่าก็คงทำประเพณีมากกว่าไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรที่ เอ่อมากเกินกว่าความสามารถของเราอะไรอย่างเงี้ยให้มันพอดีพอดีดีกว่า
พี่ชายทราบว่าเตรียมแหวนไว้สักกี่กะรัตครับ
ก็กะว่าจะสักยี่สิบสามสิบกะรัต ครับเอาไว้นอน
พี่ชายอยากได้งานแต่งแบบไหน
บ้านเพิ่นขายหมดเลยฮะ
อยากได้งานแต่งแบบไหน
อยากได้จริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกอยาก พี่เขาอยากได้เป็นไปถามพี่เขาดีกว่า เรื่องงานแต่งเอ่อ งานแต่งจริงอยากอยากได้แบบ เงียบๆด้วยซ้ำอยากได้แบบอะไรที่เราจดจำใน สิบยี่สิบปีข้างหน้ามีลูกมีอะไรมาแล้วก็เล่าให้เขาฟังได้ว่าเรามีความสุขในวันนั้นยังไงนะแต่ในในความเป็นจริงแล้วก็คืออย่างที่บอกก็คือไม่อยากให้ผู้ใหญ่รู้สึกว่าเราทำอะไรแล้วแบบไม่ไม่บอกหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ก็จะเต็มที่ครับเต็มที่ครับ
ส่วนความคืบหน้าจะอะไรยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังอีกที
อัปเดตอยู่เรื่อยๆแน่นอนครับก็เดี๋ยวถ้าถ้าทราบอะไรที่เป็น อ่าเป็นที่แน่นอนอะไรเงี้ยก็น่าจะได้มาบอกอีกที
แต่เริ่มที่ว่าพฤษภานี่คือยังไงครับมาจากไหนหรือว่ายังไง
ได้มาจากไหนท่านฟ้าแต่ง
หรือว่าเราอยากจะพฤษภา
พฤษภาจริงๆแล้วแบบอายนะเนี่ยเป็น anniversary เป็นแบบก็คือเริ่มคบกันอะไรเงี้ยพฤษภา
ปีคะ
เริ่มคบกัน
ก็สี่ปีกว่าจะห้าปีแล้วครับ
ก็คือพฤษภานี่จะครบรอบห้าปี
คือทุกวัน ห้าปี
ใช่จะครบรอบห้าปีก็เลยแต่งในคือพอขอแล้วก็เลยไม่อยากจะรอนานมาก
ก็เลยอยากจะแต่ง
คือไม่อยากจะรอเป็นปีกว่าจะแต่งหรืออะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่า ยังไงก็ต้องมีเวลาให้ได้เตรียมตัวด้วยก็เลยแบบโอเคถ้าพฤษภาก็น่าจะกำลังพอเหมาะแล้วก็ตรงกับ anniversary ด้วยมันก็เลย
จะมีพระราชทาน
ไม่ยังโอยังไม่ทราบเลยไม่ไม่
จะขอหรือเปล่า
ไม่ทราบเหมือนกันยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยกันถึงขั้นนั้น
เราพี่พี่บิ๊กก็บอกว่ามีข่าวจะแต่งเหมือนกัน
ฮะ
พี่บิ๊กมีข่าวว่าจะแต่งเหมือนกันไม่รู้
อาจจะแต่งก่อนหน้าชายตัดหน้าไปเลยก็ได้
เอ๊ะพูดเล่น
ไม่ทราบเหมือนกันครับ มีคนอื่นอีกหรือเปล่าใครจะแต่งอยู่เปล่ามีใคร
อ๋อ เออแล้วสถานที่ได้แล้วหรือยังคะ
ยังเลยครับอันนี้ก็พยายามดูอยู่ว่า
ยัง
เอ่อไม่ทราบว่าที่ที่เราอยากจะจัดเนี่ยเขาจะว่างด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันหลายอย่างใช่ครับ
ต้องลองดูอีกทีหนึ่ง
น้อง กับกับรัฐบาลก็คือมั่นด้วยเลยหรือว่าแต่งพร้อมกันเลยป่ะคะ
น่าจะทำพิธีทุกอย่างในในช่วงนั้นเลยอะครับ
โอเคเนาะ